ตอนที่สิบเจ็ด ผู้สืบทอดดาบศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหญิงเซลีน ไนล่า ท่านนักรบ เป็นท่านจริงๆใช่ไหม <laughs> ดาบศักดิ์สิทธิ์คลานมาหาฉันถึงที่นี่เลยหรือนี่ ตอนนี้น่ะทั้งป่าเอลิโดล่าและความเมตตาของท่านผู้นั้นน่ะกลายเป็นของฉันหมดแล้ว หยีเป็นพลังเวทที่น่ารังเกียจจริงๆนะ นี่มันแย่กว่าตอนเจอนางแม่มดนั่นซะอีกอะ รอย ฉันจะใช้เวทไฟจัดการมัน ส่วนนายน่ะลอบโจมตีจากด้านหลังนะ ท่านผู้นั้นงั้นเหรอ เมื่อกี้ฮิวมิลิสก็พูดถึงเหมือนกัน สรุปแล้วเป็นใครกันแน่นะ นี่รอย ฟังอยู่ไหมเนี่ย ฮะ อ๋อ อ๋อ ฟังอยู่ เมื่อกี้เธอบอกให้ เอ่อ โทษที ที่จริงไม่ได้ฟังน่ะ <laughs> เจ้าบ้าเอ้ย ทุกคนระวังตัวด้วยนะ ฉันรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความมืดที่แข็งแกร่งกว่าเดิมน่ะ ถ้าประมาทพวกเราอาจจะถูกครอบงำก็ได้นะ ฉันขอสั่งในนามของราชินีบาลาไลกาแห่งเผ่าฮาปี เจ้าเด็กน้อยตรงนั้นน่ะ รีบส่งดาบมาให้ฉันซะดีๆ แล้วฉันจะช่วยให้พวกแกน่ะได้สัมผัสกับความสุขนิรันดร์และความเมตตาจากท่านผู้นั้น บาลาไลกา นอกจากแกจะทรยศเผ่าฮาปี้แล้ว ยังทำให้วิญญาณของพวกเขาแปดเปื้อนอีก คนที่นำเผ่าฮาปี้สู่จุดจบอย่างแกน่ะ ยังจะกล้าเรียกตัวเองว่าราชินีอีกเหรอ อะไรกันนางเด็กคนนี้นี่ ยังมีลมหายใจอยู่อีกงั้นเหรอ แกน่ะ ถ้ายังอยากรักษาชีวิตไว้ก็น่าจะหุบปากแล้วแกล้งตายไปซะนะ เป็นแค่ทหารตัวเล็กๆนะแต่กลับมาทำร้ายราชินีของตัวเองงั้นหรอ รอฉันได้ดาบศักดิ์สิทธิ์มาก่อนและจะจัดการแกเอง อีป้านี่ทำร้ายลูกน้องตัวเองจนเลือดสาดยังไม่พอยังคิดจะฆ่าจะแกกันอีกเหรอเนี่ย บาลาไลก้าเพราะอะไรถึงทำแบบนี้กันแน่น่ะ เผ่าฮาปี้ไม่ใช่ครอบครัวแกหรือไงมีเหตุผลอะไรถึงต้องทำกันแบบนี้ อะไรนะครอบครัวงั้นเหรอ <laughs> เผ่าฮาปี้น่ะไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้ก็เป็นแค่ทาสสำหรับฉันเท่านั้น พวกมันก็แค่ต้องทำตามคำสั่งฉันเท่านั้น ฉันก็แค่ช่วยชี้ทางให้พวกทาสโง่เขลาเหล่านั้นน่ะให้รู้ถึงหน้าที่ที่แท้จริงของพวกมันยังไงล่ะ ไม่จำเป็นต้องมีความคิดเพียงแค่เคลื่อนไหวตามคำสั่งของฉันก็พอแล้วล่ะ นั่นถือว่าเป็นเกียรติและพันธกิจของเผ่าฮาปี้ยังไงเล่า บ้าไปแล้วนะคงไม่ใช่การร่วมมือแต่ยายนี่ถูกล้างสมองไปแล้วแน่ๆดูจากความคิดแล้วอ่ะฉันมั่นใจเลยว่ายายป้าเนี่ยไม่ปกติ ทีนี้เจ้าเด็กน้อยรีบส่งดาบมาให้ฉันซะดีๆอยากได้ดาบนี่ขนาดนั้นเลยงั้นหรอ ถึงจะยังไม่รู้ว่าฉันน่ะคือนักรบแห่งดาบศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าแต่ฉันน่ะไม่มีวันมอบดาบให้คนอย่างแกหรอก <laughs> กล้าเป็นศัตรูกับฉันอย่างนั้นเหรอ ก็ดีฉันจะใช้โอกาสนี้ทำลายทุกอย่างที่ขวางทางฉันให้หมด
偉大なるあのお方の力、とくと味わえ。
ทำยังไงดีอะไม่ว่าจะโจมตีไปเท่าไหร่อะก็ไม่ล้มลงเลยสักที โถ่เอ้ยยังจะเผายายป้านี่ให้เกรียมไปเลยแท้ๆแย่ละสิแบบนี้คงทนได้อีกไม่นานอะ
女神の名のもとに。
ทุกคนปลอดภัยดีใช่ไหม ท่านลอเรน แกแกคือลอเรนนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สินะ ตอนนี้แหละตอนที่บาลาเลกาถูกเบี่ยงเบนความสนใจต้องรีบช่วยเจ้าหญิงเซลินและไนล่า
諦めないで。
นี่นี่ฉันยังไม่ตายหรือเนี่ย ขอบคุณท่านนักบวชมากนะที่มาช่วยพวกเรา เอาล่ะเอาล่ะเรื่องขอบคุณเอาไว้ทีหลังนะคะตอนนี้ต้องรีบล้มยายป้านั้นให้ได้ก่อนค่ะ คิดว่ามีคนเพิ่มมาอีกคนแล้วจะทำให้พวกแกมีโอกาสรอดเพิ่มขึ้นหรือไงอ่ะ เจ้าผู้อ่อนแอและโง่เขลาเอ๋ย จงสยบต่อพลังของท่านผู้นั้นซะเถอะ เป็นไปไม่ได้ ผู้ที่ไม่ใช่ปีศาจระดับสูงทำไมถึงสามารถใช้พลังแห่งความมืดได้ขนาดนี้ อ่า ใช่แล้ว สิ่งนี้แหละ ความสุขที่ไม่สามารถบรรยายเป็นคำพูดได้ รู้สึก รู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งที่ท่านผู้นั้นมอบให้ <laughs> ความทรงจำนี้ ความทรงจำที่หมู่บ้านถูกปีศาจโจมตี พ่อ แม่ หากตอนนั้นฉันไม่ใช่เด็ก หากฉันมีพลังแล้วก็ เธอเป็นแบบนั้นน่ะ ฉันคงจะช่วยทุกคนไว้ได้ แสงออกมาจากดาบ ทรงพลังมากค่ะ หรือว่านี่คือพลังที่แท้จริงของดาบศักดิ์สิทธิ์งั้นหรอ ศูนย์กลางแห่งความมืดถูกทำลายแล้ว ทุกคนเตรียมตัว ก่อนที่ศูนย์กลางแห่งความมืดจะถูกทำลายอย่างเต็มรูปแบบ เราต้องโจมตีพร้อมกัน ไอ้เจ้านี่ กล้าดียังไง มาทำลายของขวัญของท่านผู้นั้นกันฮะ เอาละ ต้องอาศัยจังหวะนี้ทำลายมันซะ เยอะ
叩き伏せる。
วันนั้น วันที่ได้เห็นแม่เป็นวันสุดท้าย จำได้แล้ว กาเซล ฟังให้ดีนะลูก คำพูดสุดท้ายของแม่ก่อนที่เราจะแยกจากกัน ลูกคือราชาไคลี่แห่ง ที่นี่คือที่ไหนกัน ที่นี่คือโลกภายในจิตใจของเธอ เธอถูกพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ทำให้สับสนอยู่ใช่ไหม เธอรอเรียนรู้ได้ยังไง ยิ่งความรู้สึกของเธอรุนแรง ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จะยิ่งดึงพลังออกมาได้นะ แต่ดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้มีเพียงพลังแห่งแสงสว่างเท่านั้นนะ ถึงเมื่อร้อยปีก่อน ราชาเคลลี่จะปราบอักมุลลงได้สำเร็จ แต่พลังของอักมุลบางส่วนน่ะได้เข้าสิงสู่ดาบศักดิ์สิทธิ์ ถ้างั้นพลังด้านมืดตอนนั้น หรือว่าจะเป็น พลังด้านมืดจะแสดงออกมาหรือจะหลับไหลอยู่ก็ขึ้นอยู่กับเธอนะ ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ดีใจที่กลายเป็นผู้สืบทอดดาบศักดิ์สิทธิ์นะ แต่ดาบศักดิ์สิทธิ์เอียน่ะสืบทอดโดยเชื้อพระวงศ์ออเวลจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น แม้เธอจะไม่พอใจ แต่พรที่ถูกมอบให้แล้วน่ะไม่สามารถส่งคืนได้หรอกนะ ที่จริงแล้วผมรู้สึกกลัวนะครับ กลัวว่าจะถูกดาบศักดิ์สิทธิ์ยึดครองร่างกายและจิตใจและทำร้ายเพื่อนๆเหมือนคราวก่อนอีก ตอนนี้ก็คงจะเป็นแบบนั้นสินะ แต่คนเราน่ะก็เป็นแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ฉันกลับคิดว่ามันจะช่วยให้ความอ่อนแอของเธอในตอนนี้พลิกกลับมาเป็นความแข็งแกร่งในอนาคตนะ อย่าได้กลัวไปเลยนักรบเอ๋ย ถึงสุดท้ายจะพ่ายแพ้ต่อดาบศักดิ์สิทธิ์ แต่ห้ามยอมแพ้ให้กับสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเด็ดขาดนะ ตามหาพลังที่ถูกแบ่งออกจากดาบศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งแสงของดาบสว่างขึ้นมากเท่าไหร่ พลังด้านมืดก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น ถ้าเป็นแบบนั้น เธอเองก็จะไม่ถูกดาบศักดิ์สิทธิ์ทำให้สับสนอีก ผมอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะ ตามที่ท่านลอเรนพูดก็จริงที่ผมหลีกเลี่ยงหน้าที่นี้ไม่ได้ แต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับ ทั้งดาบศักดิ์สิทธิ์และเรื่องราวเกี่ยวกับตัวผมทั้งหมด ดีมากค่ะ ถึงจะไม่มีทางไหนที่จะหลีกเลี่ยงด้านมืดได้ และอาจจะทำให้เธอน่ะเจอกับความยากลำบาก แต่เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวหรอกนะ อย่าลืมเพื่อนที่อยู่ข้างๆ และคนที่คอยเป็นห่วงเธอนะ กาเซล ขอบคุณมากครับ ท่านรอเรน จบไปแล้วนะครับสำหรับ King Raid บทที่ สอง ตอนที่ สิบเจ็ด นะครับผมสรุปในเรื่องกันนะครับก็คือกาเซลนะครับได้ตัดสินใจมาช่วยสู้กับราชินีบาลาไลกาเพื่อช่วยป่าเอลิโดล่าให้หลุดพ้นจากความมืดครับผม โดยทางตัวบาลาไลกานั้นอาการเหมือนถูกล้างสมองกลายเป็นราชินีที่กดขี่ประชาชนกันเลยทีเดียว และพวกกาเซลนะครับก็สามารถจัดการกับบาลาไลกาได้สำเร็จ ระหว่างนั้นนะครับกาเซลก็นึกถึงคำพูดสุดท้ายของแม่ก่อนจะจากกันได้แล้วด้วยนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันหมายความว่ายังไง <laughs> เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไว้มาติดตามกันได้ใน อี พี หน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ペスパ。